2 3 4 4 เองมัดเท่าไหร่ 20 4 5
เดี๋ยวนั่งได้เลย
แล้วครับ
ก็ทำป้ายมาสวยๆนี่เรียงไม่ได้เหรอ
ก็ไม่รู้ก็อย่างนี้นะพอแล้วได้อย่างนี้นะ ตกลงยังไงถามมาดูที่ว่า แกเป็นยังไงไปถึงมารับไหมใช่ไหม
อากาศยานนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของศุลกากรนะครับที่ จะเป็นผู้ดูแลตรงนั้นนะครับก็ หลังจากที่รับข่าวเนี่ยทางศุลกากรได้ดำเนินการยังไงบ้างครับ แจ้งมาที่หน่วยร่วมแล้วก็ทางการท่าอากาศยานก็ร่วมในการเนื่องจากเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็หน่วยต่างๆทั้งบช.ศุลกากรปปส.การท่าพวกยาบ้าอย่างไอที่ไม่ได้ระบุแหล่งผลิต แต่นี้ระบุแหล่งผลิตชัดเจนนะครับว่าผลิตในประเทศไหนบ้างไหนบ้างนะครับก็อยาก อันนี้ลักลอบนำเข้านะครับไม่มีใบสั่ง
ครับ
แล้วเอาใส่ในถุงนี่แล้วยัดกระเป๋าอะไรครับแล้วมีเสื้อผ้าอะไรบ้าง
จะเป็นโฟมมัดเป็นก้อนๆไว้ จะมัดเป็นก้อนไว้
ซื้อกระเป๋าใหม่เลยคุณซื้อกระเป๋าใหม่ อันนี้ก็เขียนเนี่ย N 1 S T S T 1 N 1เนี่ย อันนี้ก็คงเหมือนกับยาบ้ายาอะไรที่